สวัสดีค่ะ พบกับกิฟต์ไฟคายโอเพ่นโรดเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถมานำเสนออีกแล้ว นั่นก็คือ Mercedes-Benz E250 CDI ค่ะ รถคันนี้เป็นรถปี 2010 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถสภาพดีๆหรูๆไว้ใช้สักหนึ่งคัน น้องกิฟแนะนำคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันจริงๆกันเลยนะคะว่าคันนี้จะสวยและน่าใช้ขนาดไหนเชิญค่ะ Mercedes-Benz E-Class รถหรูระดับ First Class 10 เต็ม 10 เหมาะสำหรับผู้บริหาร ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์ สมรรถนะเยี่ยม ภายในตกแต่งด้วยลายไม้ ให้ความหรูหราพรีเมียม และความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง แถมยังประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล4สูบ ขนาด 2,000 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ 5 จังหวะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ แอร์แยกปรับอิสระซ้ายขวาและด้านหลัง ม่านหลังปรับไฟฟ้า เบาะหนังสีเบจ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า memory ได้ 3 ระดับ เลขไมล์เพียง
107,000 กิโลเมตร
อัตราบริโภคเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ 15-17 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนั่นเองค่ะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี เข้าศูนย์ตลอด มีประวัติการเซอร์วิสอย่างต่อเนื่อง รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำ และที่สำคัญ รถของเราไม่ใช่รถประมูล หรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะไปชมคันจริงๆกันมาแล้วสวยและน่าใช้งานมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ